งามบอฝากเป็นแรงเชียร์แรงใจฝากติดตามทางช่อง YouTube ครับเป็นแฟนครับทุกศิลปินทุกๆศิลปินพระเอกนางเอกยังรอเรื่องแรงเชียร์แรงใจกับเรื่องแฟนครับมาให้แรงเชียร์แรงใจกับลูกหลานศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่ 4 ทุกๆชีวิตศิลปินกล่าวร่วมแจกกับร่วมแรงใจพี่น้องแฟนครับที่ให้ความรักความเมตตากับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเวทีเสมอมากครับเมื่อนี้ปราบปลื้มยินดีใจหลายครับในมาเด่นบ้านเจ้าของย้อนร้อยถอยหลังในหน้าผลงานการแสดงครับผมคอนเสิร์ตลำเลืองต่อก่อนทำนองขอนแก่นหมอลำปีที่ 4ครับมาฝากพี่ตอนนอกนกพงศกรลูกหลานพี่น้องกูแก้วครับผมศิลปินทุกๆชีวิตเป็นหลานพี่น้องกูแก้วฝากไว้เป็นแรงที่แรงใจให้กับศิลปินทุกๆชีวิตในค่ำคืนนี้ขอพี่น้องแฟนๆมีความสุขในการรับชมครับตั้งแต่วินาทีแรกจนฮอดวินาทีสุดท้ายครับพี่น้องแฟนๆครับ คอนเสิร์ตลำเรื่องต่อกลอนทำนองขอนแก่น หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่ 4จากบ้านเลขที่ 35 หมู่ 3 บ้านขอคำตำบลขอใหญ่ อำเภอกู่แก้วจังหวัดอุดรธานีเบอร์โทรศัพท์ติดต่องาน 096 969 8955 096 969 8955 พร้อมกับผู้ร่วมเดินทางให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการในฤดูกาลนี้นั่นก็คือปุ๋ยมรกตตารุ่งอรุณเกษตรกรไทยใช้ปุ๋ยรุ่งอรุณพร้อมกับผลิตภัณฑ์เสริมอาหารลดบวมจากเซโลเน็ตนี่คือผู้ร่วมเดินทางให้การสนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ กับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในฤดูกาลนี้ณช่วงเวลาต่อจากนี้ไป ขอชูมือสูงเกียรติของพี่น้องแฟนๆพบและสัมผัสกับผลงานการแสดงขอเสิร์ฟลำเรื่องต่อกรทำนองขอนแก่นหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรฤดูกาลปีที่ 4ได้ณโอกาสนี้ เชิญครับ หมอลำเสียงวิหก น้องก้มกราบด้วยเสียงกล่าว บูชาเหล่าเทพเทวา ทั้ง 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นพรหม ได้โปรดเสด็จลงมาบันดาลดล ให้พวกเราชาวหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรจงประสบแต่ความสำเร็จเจริญรุ่งเรืองปราศจากพยันตภัยทั้งหลายทั้งปวง มีแต่ความสุขทิพราตรีกาลด้วยเถิด อัญเชิญเทพบนสวรรค์ทุกชั้นฟ้าประสิทธิ์สถาพรชัยให้สุขสี ขอให้ชาวเสียงวิหกสุขเปรมปรี มวลน้องพี่แฟนหมอลำชาวประเทศไทย กราบขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มิตรผล บันดาลดลให้พ้นทุกข์สุขสดใส ประทานพรให้สมหวังดังตั้งใจ อวยพรใจพบแต่สุขทุกราตรี
เมืองแม่นสวงปวงเทพและเท วาอัศจรรย์นักหนาแสนโสภาสีวิลา ใส เมืองเรืองอารมณ์ท้องเหล่ามวลรำพารูปงามเลิศพาพร้อมบุญญาพระบารมี พุทธพ่องสีดังสุรีและจันทราวายวานด้วยใจ ในพระยาบวรสักการประนมกรขอป้ายกรอัญชุลี เทวันเทวีแห่งดนตรีก้องกังวานยานบน นน นำงดงามรามเรือ โมสุรานางฟ้ารำพาผู้เพลิดพรายเทพไทยเทวามา คนทันทั่วโคกไทยพื้นเขตกวงสวงสวรรค์รวมกันทั่วแคว้นทั้งแดนไกล โยระยาใจลังลายลีลาโซดุริยาดนตรี นาฏกรรมฟอนอรชรโสภีเพราะบารมีเสียเมืองงาม ส่งสัพพเสียงรอยเรียงลายบรรเลงรายบทเพลงเสพสิ่งเข้งคือขับกล่อมใจมโนไม่ใสเสือทุกวันคืนรื่นเรื่องบันเทิงใจ ถวยเทพไทยได้ประโลมโลกา ให้หันษาทั่วฟ้าสุราลัยเสน่ห์มนตราเลืองลือระเบิดไกล ต่างลงไหลในความงามแห่งสุนทรี กล่อมบรรดาเทพเทวาทั้งอินพรหมแสนสุขสมรื่นรมฉโลมลงมา กล่อม ไทยเราโมมวลมนุษย์สา ให้อุราสุขีนิรันดรร้อนลงมา เพ ปุญญา กล่อมโลกา ด้วยเสียงเพลงเสพเส้นสองร้องบรรเลงให้คลื่นเพลงเปล่งเสียงสำเนียงดนตรี การบัดนี้ชุลีโนพองพางวันทาสากาบุญญาพระมหาบารมีธูปและเทียนเทียนทองดอมดอกมาลีสุขประสีดีเลิศประเสริฐงาม ขอของคำนำมาสิ่งสุมังทน บรรดาลดนข้าทั้งหลาย จงเจริญโสขังโอรากายใจ มีโชคชัยตลอดไป นิรันดร์ กาล
หังหัวใจเจ้าเด้ออีลา หังคำว่าสู้มาด้วยกัน บ่มีเจ้าประคองบ่มีน้องเมื่อนั้น อายคงบ่มี มือนี้ มองย้อนทางที่สองเรา ผ่าน มี ร้าวรานเป็นฉากชีวิต สู้กับการดิ้นรนบนพ่อปานกุญจี รอดมาฮอดมือนี้ จังได้ เงือที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อายลำบาก คอยหยิบยืมความเป็นตา ถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังรักไว้ ไอ้เคยเป็นคนหักสู้ๆไอ้เคยเป็นผัวที่บอกเอาได้ เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดแต่สองคนเอาก็รอดมาได้ ไอ้หักหัวใจเจ้า แห่ กล่าวสวัสดีพี่น้องแฟนๆกับพี่น้องปาจีพี่น้องอำเภอโคแก้วพี่น้องอุดรธานีอันเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรทุกชีวิตกับแฟนๆครับ ในมือที่ไอ้บ่นา น้องก็ยังหัก บ่เปลี่ยนแปลง ทุกยากเพียงใดแก้มแดง ยังบอก ทนไหว เงินที่น้องบ่ทิมบ่ปา ในห่วงเวลาที่อายลำบาก คอยหยิบยืมความเป็นตา ถึงเจอเรื่องหนักๆก็ยังรักไว้ ไอ้เคยเป็นคนหักสัวๆไอ้เคยเป็นผัวที่บอก เอาได้ เจ้าก็ยังอยู่ให้กอดถ้าสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากไอ้หักหัวใจเจ้า แห่ เงินที่น้องบ่ทิมบ่ปา ให้ห่วงเวลาที่อาย ลำบาก คอยหยิบยืมความเป็นตา ถึงเธอลืมแต่จากก็ยังรักไว้ ไอ้เคยเป็นคนหักสัวสัว ไอ้เคยเป็นผัว ที่บอกเอาได้ เจ้าก็ยังอยู่ให้ตอดสองคนเฮาก็รอดมาได้ หากไอ้หักหัวใจเจ้า แห้ง แห่งนานเท่าใด แห่งนั้น ไอ้หัก หัวใจเจ้า แห้ง ขอบพระคุณครับขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือ รอยยิ้มและแรงเชียร์แรงใจจากพี่จากน้องสู่ผู้สุขคนครับเสียงอาจสีแหบสีแหงครับเป็นไข่บ้อนเศร้าจักเทือพี่น้องออกงานย่าวมาเลยนะครับกราบขอประทานอภัยพี่น้องสู้ผู้สุขคนกันแล้วกันครับ ฝากวัฒนธรรมนำสมัยกำลังใจจากแฟนๆแทนแรงหนุนรอยยิ้มของท่านคือความสุขที่เจือจุนตอบแทนคุณด้วยผลงานสำราญใจ ศิลปินเสียงวิหกจะเต็มที่ขอแค่มีความเริงรื่นชื่นสดใส มีเงินทองกองล้นจนเหลือใช้ ขอแฟนได้ปรบมือบ้างเป็นรางวัลครับแฟนๆครับตบมือเอาลูกเอาหลานพี่น้องแน่นะครับออกงานรายเดือนแล้วว่าในเขาบ้านจ้าเถื่อรับเป็นความคิดหวังคิดถึงพี่น้องแฟนๆอีพออีแม่ของเราสู้ขุดสุขคนครับ ขอบคุณแม่พาด้วยนะครับคุณแม่ที่แสนดีนะครับขอบคุณหลายๆครับ แม่คาเรียกจ้อยลูกคนนี้แม่ ขอบคุณแม่ป้าหลายๆครับ ห้อยซื้อเลขน้ำลองงวดละหมื่นคนนี้เนี่ย โอ้ยงวดนี้เถื่อนอยู่แม่เจ้าบ่คุ้มค่าซื้อไปไหน ขอบคุณหลายๆกันแล้วกันโอ้ ขอบคุณครับ
โอ้ยตะกี้ก็บ่เฮ็ด
ขอบคุณแม่ๆด้วยนะครับ
ตะกี้ก็บ่เฮ็ด
ขอเสียงคนบ่ถือเลขดังๆนะครับ ฝันบ่คิวหรือว่าเลขอันมันหลายแน่ ซื้อบ่ถือซื้อนี่ดิ โอ้ยตอนนี้ตัวไทยวันมีแต่มือกองก็ถือเลขว่าแม่น ครับครับยกย่องศิลปินของเอกวีรศักดิ์ครับผมรับหน้าที่เป็นพิธีกรนำรายการในค่ำคืนนี้ครับก่อนอื่นขอกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณเจ้าอาวาสพระภิกษุสงฆ์สามเณรทุกรูปทุกนามครับกับที่เพียงสวัสดีไปยังฝ่ายคณะกรรมการผู้ดำเนินงานทุกๆภาคส่วนท่านประมุขประธานในพิธีครับไม่ว่าจะเป็นท่านนายกท่านรองนายกท่านนายอำเภอท่านกำนันท่านผู้ใหญ่บ้านทุกๆหมู่พร้อมกับท่านผู้ช่วยครับพี่ๆรักษาความสงบรักษาความปลอดภัยในงานทุกท่านทุกนายครับกับโลกกลางจิตกับโลกกลางใจพี่น้องแฟนๆพี่น้องบัญชีพี่น้องอำเภอกู่แก้วพี่น้องอุดรธานีอันเป็นที่รักยิ่งของศิลปินหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรในค่ำคืนนี้ทุกๆชีวิตครับแฟนๆครับโดยความคิดหอดคิดถึงพี่น้องครับออกงานยาวเถิดว่าเดียเข่าบ้านพักเลยศิลปินพระเอกนางเอกบางส่วนก็อาจสิไข่เสียงแหบเสียงแห่งกราบขอประทานอภัยพี่น้องสู้ผู้สู่คนกันแล้วกันครับเมื่อนี้ม้วนเสื้อน้ำกันกับบุญใหญ่ของเฮาของพี่น้องบัญชีครับผมลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเป็นลูกเป็นหลานพี่น้องอำเภอกูแก้วนะครับได้กลับมาเยี่ยมยามถามข่าวพี่น้องอีกรอบหนึ่งในค่ำคืนนี้อยู่เป็นแรงเชียร์แรงใจให้กับลูกหลานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรจนมาหอดสอดแจงจังปางสว่างข้าตาน้ำกันครับขอเสียงคนสีอยู่สอดแจ้งดังๆนะครับ เบิ่งแย่งเอากันเด้อหมอลำลูกหมอลำบ้านลูกบ้านหลานเจ้าของนะครับเบิ่งแย่งเอากันอยู่เป็นหมูเป็นลูกหมูลูกหมูเต่าหอดสอดแจงจังปางสว่างข้าตาจังหนีจากกันครับเอาในช่วงนี้โบยังไรครับเอกขออนุญาตฝากผลงานซิงเกิลก่อนล่ำไม่ล่าสุดของเอกครับผมจากค่ายเป็นหนึ่ง Official ฝากติดตามทางช่อง YouTube ครับกับก่อนล่ำที่มีชื่อว่าออกพรรษาน้ำตาย่อยครับ ขอบคุณพี่สาวที่แสนดีด้วยนะครับขอบคุณที่รักพร้อมแม่ของเขาเบ้านะเด้อ แล้วว่า เรื่องใจ หลักฐาน เป็นแก่ ออกมา ลงทางไหน สิเที่ยว แก่ อยู่บ่ทาง แต่ใจเฮานี่นะ มันโหลดแก่บ่ได้ สิลืม ได้ ปัดแห่งจำ เราเอาถึงความเจ็บซ้ำมันฝังใจให้คืนปวงเที่ยวน้ำห่วงน้ำปวงพ่อคำลวงผัดแห่งสับมันตาม จึง เอาใส่ใจ และคำสัญญา ให้นัดตาย สิให้แม่เป็นไปขอ อายก็เตรียมใจ รอ เมื่อใดน้อ สิมา เว้า ทางผีทางบ้านอยู่เรื่องแม่เด้อ ขอบคุณมาแรงใจด้วยนะครับขอบคุณพี่รักครับขอบคุณแม่นมด้วยนะครับ แง่หน้ามองดาวโอ้ใจเรามันแสนมน นี่หรือใจคนโกคน แต่พอเสื้อสายตา ห่างกันแค่เพียง3 เดือนสอดสัญญาณเตือนเรามีปัญหา สิ้นว่าสันบอกสิไปขอแก้วตา แล้วก็บอกภาษา ที่นี้แน่นอนแงนหน้ามองจันทร์เฝ้ารำพันฝันไป ปีนี้บอกมีว่าใจ คนไกลเจ้าบอกกลับมา15 คำยังจำตามมองภาพพระพักยังสะท้อนเราว่าเจ้ากลับมา หรือมีใครจูงแขนเจ้าเก่าพี่ว่าก็ลืมคนคอยตาลืมคำสัญญาที่บ้านเรา คือมีโหมหอมเนาะ สายลมจะเอาบัดมาเขาออกมาต้องใจดีสายลมจะเอาบัดมาเขาออกมาต้องใจดีลมหนาวจะดีมาสวนน้ำแปลว่าใจนัดกันไม่มาแล้วออกพรรษาเจ้าสิมาสู่ขอนั่งนอกมีแนวของแนวแหลกน้องบุญเพื่อมาบุญไอ้หน่อยบอกว่าไอ้ใดกูกันเด้อ หนาวกันใจลอยได้แต่คอยจะมองมน หรือว่าเรามันจน หน้ามนเธอจึงทนไม่ไหว ออกพรรษานั่งน้ำตาหล่นย้อนเสือคำคนเลยต้องมาเสียใจความรักเป็นเหมือนดังยาเสพติดหรือพรหมลิขิตปิดเส้นทางรักกาย ผมทำได้เพียงแค่กินยาทำใจแก้อักเสบบางใจที่มันกัดกินใจ เรา เชี่ยเชี่ย ลมหนาวพัดมาใจจอยลมหนาวพัดมาใจจอยหัวใจลอยเป็นกระเบิดกระบาแก้มบางบางแล้วจะพุ่งหัวดอกซอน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 ว่ามันออกเป็นสองอินใหญ่เป็นแต่คนนอกสายตาเพราะพรกับการใจอายเป็นใจ อาย ออกภาษาตาย่อยครับฝากติดตามทางช่อง YouTube ครับ ดนตรีจากค่ายปินเด็ก Official ก็ไปแปลกครับ เอาสวดครับพี่น้องครับ